ดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ ดูภาพบรรยากาศนะคะ ฝนตกหนักมากเลย เวลานี้เป็นเวลาช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ดูน้ำนะคะ น้ำมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ เอาต้นไม้ออกมา ให้เขาได้รับน้ำฝนนะคะ ตกแรงมาก น้ำท่วม รอบๆบ้านนี่มีแต่น้ำนะคะ รอบๆบ้านสาวเมืองสิงห์มีแต่น้ำ นี่ก็เป็นเอาต้นไม้นะคะ เอาต้นไม้ของเราที่เพาะใหม่ ออกมาให้เขาโดนน้ำฝนนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณที่เราปลูกต้นไม้ไว้นะคะ นี่ก็เป็นไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับ เขาได้ผลก็จะสดชื่น รวยไม่เลิกก็กำลังงามเลยนะคะ ฝนตกแบบหนักมากเลยนะ ตอนนี้ฟ้าก็ร้อง อยากให้เห็นภาพบรรยากาศนะ บรรยากาศเมืองสิงห์บุรีตอนนี้ เจิ่งนองไปด้วยน้ำนะคะ เจิ่งนองไปด้วยน้ำฝน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้สาวเมืองสิงห์ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนตก น้ำเยอะมากเลยนะ น้ำก็ไหลลงไปนู่นนะคะ บรรยากาศที่บ้านเรานะคะ ตอนนี้ฝนตกตอนบ่าย